เริ่มเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ก่อนอื่น เดี๋ยวขอย้อนความนิดนึงนะครับต้องกล่าวขอบคุณคุณหมอแหม่มนะครับมีเรื่องหนึ่งผมก็ จริงๆก็ว่าจะถามอาจารย์เหมือนกันนะอายอาจารย์ไม่กล้าถาม เพราะเห็นเรียนมานานแล้ว เรื่องแค่นี้ยังไม่รู้อีก แต่ไม่รู้จริงๆนะครับ คือตอนนั้นก็พูดถึงเรื่องศัพท์ตอนที่เราเรียนกำลังเรียนเรื่องกามาวจรกุศล8ดวงอยู่เนี่ยนะครับก็จะมีคำพูดถึงว่าเอ๊ะทำไมมี8ดวง ก็อาศัย เวทนาเป็นเครื่องจำแนกอาศัยญาณเป็นเครื่องจำแนกอาศัยสังขารเป็นเครื่องจำแนก แล้วก็มีการใช้ศัพท์ ว่าเวลามีเวทนาเป็นเครื่องจำแนกเนี่ยท่านก็บอกว่ายกตัวอย่างโสมนัสสหคตัง ก็มีคำว่าสหรคตใช่ไหมครับแล้วก็เวลาพูดถึงญาณที่ประกอบ ก็จะใช้ว่าญาณสัมยุตตังก็คือใช้คำว่าสัมยุตเพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนต่างกันว่าไอ้คำว่าสหรคตมันคืออะไรใช่ไหมครับ คำว่า สัมยุตมันคืออะไรนะครับผมก็อธิบายความไปว่า คำว่าสหรคตเนี่ยก็คือละคนปนกันอันนี้อย่างหนึ่ง นะครับอย่างที่สองก็คือเกิดขึ้นพร้อมกันดับไปพร้อมกัน มีอารมณ์เดียวกันมีวัตถุที่อาศัยเดียวกัน นี่คือความหมายของคำว่าสหรคต นะครับแต่แล้วก็มาอธิบายความว่าคำว่าสัมยุตคืออะไร ก็คือประกอบพร้อมกัน ประกอบพร้อมกันก็คือเกิดขึ้นพร้อมกันเป็นต้นอย่างนี้ ก็เลยบอกว่าอ๋ออย่างนั้นคำว่าสหรคตกับคำว่าสัมยุตก็เหมือนกันในความหมายที่สองใช่ไหมครับ แต่จริงๆมันมีส่วนต่างจริงๆด้วยซึ่ง ตอนแรกผมฟังผมก็งงเอ๊ะคำว่าละคนปนกันมันคืออะไรในความหมายแรกอะครับ ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่ามันคืออะไรหมอแหม่มมาเฉลยให้ฟังว่าไอ้ละคนปนกันเนี่ยคือเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นไปพร้อมกันเป็นไปด้วยกันเสมอนี่แค่ว่าละคนปนกันก็คือเป็นเนื้อเดียวกัน ทีนี้ถ้าเกิดจะให้เข้าใจความว่าเป็นเนื้อเดียวกันคือยังไง เอาอย่างง่ายๆคือเวทนาพูดถึงเวทนาท่านพูดถึงเวทนาอยู่ใช่ไหมครับเวทนาเนี่ย เวลาจิตเกิดขึ้นมาเนี่ยทุกครั้งไม่เคยปราศจากเวทนาเลยคือต้องมีเวทนาประกอบ อย่างนี้เรียกว่าละคนปนกันแน่นอนเป็นเนื้อเดียวกันแน่นอนใช่ไหมครับแต่ว่าคำว่าสัมยุตเนี่ย ไอ้คำว่าประกอบเนี่ยมันไม่แน่นอน อย่างคำว่าญาณสัมปยุตตังเนี่ย คือบางครั้งเราพบว่ากามาวจรกุศลจิตบางครั้งก็มีญาณประกอบ บางครั้งก็ไม่มีญาณประกอบเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าประกอบในที่นี้คือไม่แน่นอนว่ามันจะเกิดขึ้นพร้อมกันกับจิตไหมบางคราวก็เกิดขึ้นบางคราวก็ไม่เกิดขึ้น นะครับอันนี้ลึกซึ้งผมยังไม่ถึง <laughs> เป็นอย่างนี้ครับ นะครับมันก็มีส่วนต่างกันอยู่อย่างนี้ มีใครจะถามอะไรไหมครับจุดนี้ครับน่าจะผ่านได้นะครับ แล้วคนปนกันเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะจะเห็นง่ายๆว่าถ้าเราไปเรียน เข้าไปเรียนเรื่องเจตสิกนะครับเราจะพบว่ามันมีเจตสิกอยู่7อย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมกันกับจิต ไม่เคยเลยว่าจะไม่ประกอบในจิตอย่างเงี้ย เราก็จะใช้คำว่าสหรคตได้ใช่ไหมครับคือแล้วคนปนกันเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ถ้าใช้คำว่าประกอบเนี่ยมันก็คือหมายถึงเจตสิกที่เหลือเนี่ย มันก็แล้วแต่โอกาสว่า จิตนั้นมันจะเป็นกุศล หรือเป็นอกุศลใช่ไหมครับ ถ้าเป็นกุศลมันก็ประกอบด้วยโสภณเจตสิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขนาดว่าง่ายๆนะฮะ
ก่อนจะเริ่มต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งนิดหนึ่งคือ วันนี้หายไปท่านหนึ่ง
อยู่ลืมผมลืม
<laughs> คุณสัมพันธ์ขออนุญาตพักชั่วคราวเพราะว่าสุขภาพไม่ดีสุขภาพท่านไม่ดีคือมีทั้งโรคเรื้อรังแล้วก็ทั้งบ้านหมุนด้วยนะฮะ ต้องรักษาตัว เมื่อไหร่ที่ ดีแล้วก็จะกลับมานะครับอย่างน้อยก็อาจจะมาช่วยถาม <laughs> นะฮะก็ขออนุญาตต้องพักไปก็เหลือผมสองคนก็ค่อนข้างใจหายเพราะว่าท่านอาจารย์ก็ ไม่มาพรุ่งนี้ซะแล้วก็คือท่านจะไม่มาวันเสาร์ ก็ไม่เป็นไรครับเราก็แต่ว่าเราก็ยังอุ่นใจเพราะว่ามีทุกท่านความจริงความรู้มากกว่าผมด้วยซ้ำนะฮะ เอากลับ เดี๋ยวเชิญอาจารย์โบต่อเลยครับ
ผมคิดจะคุยเล่นเลยไม่กล้าคุยเล่นเลยผมบอกผมก็นั่งนึกในใจว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยทำไมอาจารย์ถึงจัดมันมี3คน นะครับเพราะว่าถ้ามี3คนเนี่ยอาจจะไม่ทะเลาะกันแต่ถ้ามี2คนเนี่ยโอกาสจะโต้เถียงกันทะเลาะกันมีมากเพราะฉะนั้นท่านที่ฟังอยู่ต้องเป็นกรรมการนะ
คือมีคำพังเพยของจีนก็พูดเอาไว้นะฮะว่า ช่างป่ารองเท้า3คนเนี่ยร่วมกันคิดเนี่ยเท่ากับมีความคิดเท่ากับขงเบ้ง ก็ว่าอย่างนั้นนะฮะก็คือว่า3คนช่วยกันคิดนะถึงแม้จะไม่ได้เป็นคนที่เก่งกาจมากอ่ะแต่ช่วยกันคิดช่วยกัน ถกช่วยกันไต่ตรองเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้แพ้ขงเบ้งนะฮะ แต่นั่นก็เป็นเรื่องของสุภาษิตเขาว่านะฮะ ความจริงเราไม่ใช่ <laughs> ยิ่งเหลือ2คนก็ยิ่งรู้สึก ใจหายเหมือนกันนะครับ
งั้นก็มาต่อเลยนะครับก็คือคราวที่แล้วเนี่ยเราก็พูดถึงแล้วว่า ไอ้ที่เราอาศัยเครื่องจำแนก3อย่างเนี่ยมาจำแนกกามาวจรกุศลจิตแต่แรกก็บอกแล้วว่า กามาวจรกุศลจิตเนี่ยมันมีดวงเดียวก็ได้โดยอาศัยชาติอาศัยภูมิใช่ไหมครับก็คือภูมินี่ก็คือเป็นกามาวจรภูมิ ชาตินี่คือเป็นกุศลเนี้ยมีดวงเดียวก็ได้ นะครับมี2ดวงก็ได้อาศัยวัตถุไม่อาศัยวัตถุ จะมี3ดวงก็ได้อาศัยความ อาจจะเป็นจิตที่เลวที่ปานกลางที่ปาณีตนะครับจะมีกี่ดวงก็ได้ทีนี้ถ้าเกิดจะมี8ดวงเนี่ยท่านก็บอกว่า อาศัยเวทนาเป็นเครื่องจำแนก อาศัยญาณเป็นเครื่องจำแนกอาศัยสังขารเป็นเครื่องจำแนกซึ่งก็อธิบายไปแล้วว่า จริงๆเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆนึกจะมีเวทนาเป็นโสมนัสก็จะมีเวทนาเป็นโสมนัสใช่ไหมครับหรือจะมีเวทนาเป็นอุเบกขาก็มีเวทนาเป็นอุเบกขาไม่ใช่อย่างนั้น มันก็ถึงด้วยความที่ว่าถึงพร้อมด้วยปัจจัยอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเหตุให้จิตเรามีเวทนาเป็นโสมนัส ถ้าถึงพร้อมด้วยปัจจัยอย่างนี้ก็มีเวทนาเป็นอุเบกขาซึ่งปัจจัยเหล่านั้นเนี่ยก็ได้พูดไปแล้วในคราวที่แล้วนะครับทีนี้ผมก็จะมาพูด อย่างที่สองเครื่องจำแนกอย่างที่สองก็คือญาณ ว่าทำไมบางครั้งกามาวจรกุศลของเราเนี่ยประกอบกับญาณ บางครั้งก็ไม่ประกอบกับญาณนะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจนิดนึงว่า จริงๆไม่ใช่ว่าพูดมาเพื่อ คือจริงๆธรรมชาติเขาว่ามีอย่างนั้นจริงๆก็คือบางครั้งเนี่ยก็ประกอบกับญาณ บางครั้งก็ไม่ประกอบกับญาณแต่ไม่ใช่ว่า เราฟังแล้วจากนี้ไปเรา น่าจะมีเฉพาะที่เป็นญาณมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขาก็บอกว่าบางโอกาสเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมีญาณประกอบก็ได้มันก็สามารถสำเร็จการงานนั้นได้อย่างนี้ก็มีอยู่นะฮะอาจจะด้วยอำนาจที่ว่า เราทำด้วยความคุ้นเคยมานานใช่ไหมครับแรกๆอาจจะมีญาณประกอบหลังๆ ด้วยความที่ชำนาญในการงานนั้นแล้วเนี่ยญาณไม่ประกอบก็ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ญาณไม่ประกอบก็คือว่า มันอาจจะ เรียกว่านะเกินประสิทธิภาพของเราจะรู้ได้อย่างเงี้ยณตอนนี้นะครับมันเกินประสิทธิภาพที่เราจะรู้ได้ญาณก็ไม่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะปกปิดความจริง เพียงแต่ว่าเราพัฒนาตนเองขึ้นมาสักพักหนึ่งอาจจะรู้ได้อย่างนั้นก็ได้นะครับโอกาสอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นญาณวิปยุตนะครับทีนี้ ท่านก็พูดถึงปัจจัยว่าเอ๊ะทำไมบางครั้ง เราถึงเกิดญาณสัมปยุตบางครั้งถึงเป็นญาณวิปยุตมันก็มีปัจจัย ใช่ไหมครับปัจจัยอย่างหนึ่งในคราวที่แล้วก็เกิดไปนิดนึงแล้วว่า กรรมที่ทำด้วยปัญญาก็คือว่าเราต้องเป็นคนที่ทำกรรมที่จำเป็นต้องมีปัญญาประกอบอยู่เสมอ ไอ้อย่างนั้นน่ะมันจะเป็นเหตุให้เราคุ้นเคยกับการ ที่ให้เกิดปัญญา นะฮะถ้ายกตัวอย่างอย่างการฟังธรรมใช่ไหมครับเวลาเราฟังธรรมเนี่ย เราก็ต้องพิจารณาถึงเหตุผลว่าที่ท่านพูดมันมีเหตุมีผลยังไงอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหตุให้เราเกิดปัญญา มีคนถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ อย่าง มันจะเกี่ยวกันเนี่ยคือมันจะเกี่ยวกันไหมเนี่ยก็คือเราเวลาเราเรียน เคยพูดไปแล้วเวลาเราเรียนอภิธรรมใช่ไหมครับเราก็พูดถึงเหตุถึงผล ให้เราเป็นคนมีเหตุผลใช่ไหมครับเราก็เกิดปัญญาขึ้นมาซึ่งปัญญาเนี่ย มันก็สามารถไปใช้ในการงานอย่างอื่นได้นะครับ ถ้าจะเป็นปัจจัย เดี๋ยวสองข้อปัจจัยดีกว่า <laughs> นะครับด้วยความที่เราคุ้นเคยลักษณะที่เราพิจารณาถึงเหตุถึงผลอยู่เสมออย่างนั้นนะครับก็เป็นเหตุให้เราสามารถไปใช้เหตุผลในเรื่องอื่นได้ นะครับอย่างเงี้ย หรืออีกประเด็นนึงอีกแง่นึงที่ท่านพูดถึงก็คือว่าไอ้การที่เราหมั่นพิจารณาถึงเหตุถึงผลอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นเหตุชวนให้เกิดปัญญาได้ นะครับอย่างท่านยกตัวอย่าง อย่างเวลาให้ทานเนี่ยที่ท่านสรรเสริญว่าทานที่ท่านพิจารณาแล้วจึงให้ ท่านสรรเสริญใช่ไหมครับว่าทำไมเราถึงควรให้หรือไม่ควรให้ไม่ใช่สักแต่ว่าเห็นว่าเป็นทาน แล้วเราก็ให้อย่างนั้นมันไม่เกิดปัญญา แล้วก็เป็นเหตุให้ว่าเราให้ปุ๊บเราก็ลืมไปจะไม่ได้หรอกว่าเราเคยให้อะไรใครเขาอย่างเงี้ยจะไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเรามีการพิจารณาก่อนว่ามันจำเป็นไหมเขาต้องการไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหตุให้เราประทับใจเราก็จำนั้นได้จำกรรมที่เราทำนั้นได้ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะเพิ่มพูนกุศลของเรา นะครับอย่างที่เราถ้าเราเรียนต่อไปเนี่ยเราก็พูดถึงอย่าง คำว่าอาจินกรรม ไอ้กรรมที่ทำไว้บ่อยๆเนี่ยไอ้กรรมที่ทำไว้บ่อยๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า ไอ้กรรมนี้ต้องทำอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวนะครับหมายถึงว่ากรรมทำครั้งเดียวก็ได้ แต่เรานึกถึงอยู่บ่อยๆนะครับไอ้การที่เราจะนึกถึงอยู่บ่อยๆเนี่ยต้องเป็นกรรมส่วนมากที่เป็นก็คือต้องเป็นกรรมที่เราใช้ปัญญาประกอบก็คือพิจารณาก่อนทำว่าทำทำไมอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหตุให้เรา เกิดซาบซึ้ง ในกรรมที่เราทำได้นะครับ อันนี้คืออย่างแรก คือกรรมที่ทำด้วยปัญญาเสมออย่างที่สองที่ท่านพูดถึงปัจจัยของญาณเนี่ยอย่างแรกก่อนมีอะไรจะเพิ่มไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
ครับ อาจารย์บอกว่า
จริงๆต้องผัดกันพูดเดี๋ยว ไม่รู้คุณอาจารย์สัมพันธ์จะงอนผมไม่ได้พูดหรอก
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับไม่
อย่างที่สองเนี่ยพูดถึงปัจจัยของญาณเนี่ยครับท่านก็พูดว่า พูดถึงสิ่งแวดล้อม พูดง่ายๆถ้าไปภาษาชาวบ้านก็คือสิ่งแวดล้อมก็คือการเข้าถึงโลก ที่ไม่มีความเบียดเบียน นะครับ ไอ้การเข้าถึงโลกที่ไม่มีความเบียดเบียนเนี่ยท่านหมายถึงอะไรนะครับก็คือเข้าไปเกิดในเป็นรูปภพนะครับในภูมินั้นเนี่ยจะความเบียดเบียนจะมีน้อย นะครับ อย่างแรกเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าอย่างเกิดเป็นพรหมเนี่ย โทสะไม่มี ท่านบอกว่าโทสะเนี่ยเป็นสิ่งที่เบียดเบียนการเกิดขึ้นของปัญญาอย่างหนึ่ง นะครับหรือเราจะพูดว่ากิเลสก็ได้กิเลสในชั้นพรหมอ่ะกิเลสเกิดขึ้นน้อย นะครับกิเลสก็เป็นตัวเบียดเบียนปัญญาทำให้ปัญญาทรามได้นะครับ และท่านพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ทุกกายทั้งหลายที่มีอยู่นะครับในอย่างพรหมเนี่ยเขาไม่มีประสาทกายใช่ไหมครับแล้วไอ้ความเป็นอยู่เขาไอ้โรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่มีเมื่อไม่มีประสาทกายนะครับไอ้โรคภัยไข้เจ็บไม่มีเนี่ย ไอ้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็เป็นความเบียดเบียนอย่างหนึ่ง นะครับเมื่อเทียบกับมนุษย์เราเนี่ยถ้าเกิดมนุษย์เรามีโรคภัยไข้เจ็บเยอะเนี่ยโอกาสที่เราเจริญปัญญาเนี่ยมันก็มีน้อยใจก็มีแต่ว่าทำยังไง ไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่เรามีอยู่มันจะหายใช่ไหมครับใจก็คิดแต่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดปัญญาเนี่ยมันก็ไม่มี แต่ถ้าเกิดเราไปเกิดในโลกที่ ไม่มีสิ่งที่เบียดเบียนอย่างเงี้ยไม่มีกิเลสไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอย่างเงี้ยโอกาสจะเจริญปัญญามันก็เกิดขึ้นได้ง่ายใช่ไหมครับทีนี้ ท่านก็บอกว่า อย่างคนที่ไปเกิดในรูปภพเนี่ยด้วยความที่เขาคุ้นเคยกับปัญญาเวลาตายไป ภาษาชาวบ้านแล้วกันนะครับเวลาตายไปแล้วเกิด ในกามาสุคติภูมิอีกทีนึงเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่มีปัญญา เนื่องจากว่าเขาคุ้นเคยกับการใช้ปัญญาอยู่เรื่อยๆตอนที่เขาอยู่ในชั้นรูปภพ เวลา ภพถัดไปมาต่อไปเนี่ยเขาก็มีปัญญาเกิดขึ้นได้ง่าย อย่างเงี้ยนะครับนี่คือเป็นปัจจัยอย่างหนึ่ง มันเยอะเยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ท่านพูดถึงความแก่รอบของอินทรีย์นะครับ มันคืออะไรอินทรีย์ในที่นี้ท่านหมายถึงปัญญา อย่าง ช่วงอายุคนเราอะนะครับมันก็จะมีความเด่นในแต่ละอย่างเนี่ยต่างกันเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับคือจะพูดถึงแง่อินทรีย์ก็ได้มันอินทรีย์มันจะต่างกัน ท่านก็พูดถึงว่า อายุกัปเขาใช้ท่านใช้คำว่าอายุกัป อายุกัปก็คือจริงๆอายุกัปเนี่ยมันมีหลายความหมายแต่ในที่นี้ท่านหมายถึงอายุเฉลี่ยของมนุษย์ นะครับซึ่งก็เป็นไปกับตามกัปว่ากัปเสื่อมหรือกัปเจริญ นะครับ ท่านบอกว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยอายุเฉลี่ยมนุษย์เนี่ยอยู่ที่100 ปีใช่ไหมครับก็ปรากฏว่าทุก100 ปีก็จะลดปีหนึ่งทุก100 ปีก็ลดปีหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับก็แปลว่าในสมัยเราเนี่ยนะครับมันก็อยู่ประมาณสัก75 ปีมาผ่านมา 2,500 กว่าปีแล้วนะครับก็อายุเฉลี่ย75 ปี แต่สมัยพอดีในตำราท่านพูดเนี่ยท่านอิงเอา อายุเฉลี่ยในสมัยนั้น แล้วท่านก็แบ่งมาเป็น10 ส่วน นะครับปรากฏว่า ในแต่ละส่วนเนี่ยก็มีความเป็นไปต่างกัน นะครับต้องพูดไหมเนี่ยรายละเอียด
ก็เอาตามสมควร <laughs> อาจารย์โบพูดก็ได้ไม่มีปัญหา
เราควร ก็
ครับ
ขึ้นอยู่คนฟังว่าอยากฟังก็ฟัง
เป็นการทบทวนนะฮะ
นะครับคือผมก็ต้องเปิดตำราก็จำไม่ได้นะครับถ้าพูดถึงว่าแบ่งเป็น10
ครับ
ส่วนเนี่ย ก็คือส่วน10 ปีแรกเนี่ยท่านเรียกว่ามันททัศกะนะครับคือ10 ปีเด็กอ่อนเวลาเด็กอ่อนเนี่ยเอาแต่เล่นเอาแต่ทุกซนไปตามเรื่องต่างราวใช่ไหมครับก็คือไปกับอารมณ์ทั้งหลายได้ง่ายนะครับ10 ปีที่2คือขิทาทัศกะ10 ปีที่เอาแต่เล่น มันก็ต้องต่างจากเด็กอ่อนเด็กอ่อนนี่ก็คือเล่นแบบสเปะสปะแต่ว่า10 ปีเด็ก10 ปีที่2เนี่ยเอาแต่เล่นเนี่ยคือ มุ่งแต่เอาความเพลิดเพลิน เท่านั้นนะครับ อย่างเล่นบอลเล่นอะไรเงี้ยก็มุ่งแต่เอาความสนุกนะครับ10 ปีที่3เนี่ยคือวัณณทัศกะคือ10 ปีที่ผิวพรรณงดเปล่งปลั่งนะครับ10 ปีที่4นะครับพละทัศกะก็คือ10 ปีที่มีกำลังจะมีกำลังเยอะใน10 ปีนี้นะครับ10 ปีที่5คือ10 ปีที่มีปัญญาอย่างที่ท่านประสงค์เนี่ยถ้าเราอยู่ใน10 ปีเนี่ย ก่อนหน้านั้นเราอาจจะเป็นคนอะไรนะเขาทึบรู้เรียนรู้ได้ช้าใช่ไหมครับไม่เข้าถึงเหตุผลแต่มา10 ปีเนี่ย เราก็จะเรียนรู้ได้เร็วขึ้น ฉลาดขึ้นว่างั้นเถอะนะครับและยิ่งคนฉลาดอยู่แล้วเนี่ยก็ฉลาดได้มากขึ้นนะครับก็ใน10ปีนี้ เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ใน10ปีเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งซึ่งให้เป็นเหตุให้ว่าไอ้กุศลของเราเนี่ยโอกาสจะเกิดญาณสัมปยุตก็มีได้ง่าย นะครับ ถัดมาเนี่ยคือ10ปีที่6นะฮะท่านเรียกว่าหานิทัศกะ ก็มีเป็น10ปีที่มีแต่ความแก่นะครับร่างกายก็เริ่มเสื่อมนะฮะ ปัญญาก็เริ่มเสื่อมทุกอย่างก็เริ่มเสื่อมหมดนะครับ มา10ปีที่7เนี่ย บัพพะภาละทัศกะนะครับก็คือ10ปีที่ร่างกายน้อมไปคือน้อมไปข้างหน้าเวลาเราเดินเนี่ย ศีรษะจะไปก่อนตัวแล้ว แล้วอาศัยแรงดึงดูดแล้วทีนี้นะครับ ถัดมาคือวังกะทัศกะ นะครับ10ปีที่มีแต่ร่างกายงุ้มงอนะครับ แล้วก็โมมูหะทัศกะ10ปีที่9ชื่อว่า10ปีที่มีแต่ความหลงลืมนะครับแล้วก็10ปีสุดท้ายคือสายนะทัศกะ10ปีที่เอาแต่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พบว่าแบ่งเป็น10ส่วนเนี่ยส่วนที่5นี่แหละเป็นเหตุที่ว่า เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะครับท่านเลยบอกว่าอย่างเวลาเรียนอภิธรรมเนี่ยก็ต้องเรียนแต่หนุ่มๆหน่อยสัก30กว่ากำลังดีนะครับ ไม่งั้นก็ต้องเอาใช้เวลา มากขึ้นใช้เวลาความพยายามมากขึ้นถึงจะเข้าใจได้ นี่คือปัจจัยที่จะเป็นเหตุให้ กุศลเราประกอบกับปัญญานะครับ คุณชนะพลจะพูดบ้างไหมครับ
อ๋อยังไม่มีคือ ไม่ต้องห่วงผมนะคือถ้าผมมีอะไรที่จะเพิ่มเติมผมก็จะเพิ่มเติมเพราะว่าเนี่ยอาจารย์โบพูดได้ละเอียดพอสมควรแล้วนะฮะ
ผมตัวเอง
ถ้าละเอียดพอสมควรเนี่ยก็ถือเป็นการทบทวนเราก็ได้กำไรไปตรงนี้เราก็ ฟังผมก็จะฟังไปเรื่อยนะก็ชอบใจนะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีอะไรเพิ่มเนี่ยผมก็จะเพิ่มจะเสริมนะแต่ถ้าไม่มีก็เดินไปเรื่อยเพราะไม่งั้นเราก็จะ มันก็จะไม่ได้ต่อกันไปนะฮะมันจะขาดตอนกันไปผมว่าเชิญต่อเลยฮะอาจารย์โบนะฮะ
ครับ ถัดมานี่ก็คือความเป็นผู้ไกลจากกิเลสใช่ไหมครับก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่ง ทีนี้ก็สงสัยเวลาเราพูดถึงผู้ไกลจากกิเลส เขาหมายถึงใครหมายถึงพระอรหันต์ ใช่ไหมครับแต่ในที่นี้ไม่ใช่นะครับ คือไอ้ไกลจากกิเลสเนี่ยไกลเพราะว่าละได้แล้ว ก็อย่างหนึ่งนะฮะไกลด้วยการปฏิบัติก็อย่างหนึ่ง ในที่นี้ท่านพูดถึงไกลจากกิเลสด้วยการปฏิบัตินะครับก็คือการปฏิบัติสองอย่างคือสมถะ และวิปัสสนานะครับถามว่าทำไม ไอ้การที่เป็นผู้ไกลจากกิเลสด้วยการปฏิบัติสมถะหรือวิปัสสนานั่นแหละมันเป็นเหตุให้เกิดปัญญา นะครับ เราก็ต้องรู้วิธีการในการเจริญสมถะก่อนบางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะไอ้การเจริญสมถะก็เพียงแต่ว่าทำจิตให้สงบในอารมณ์เดียวอย่างเงี้ย แล้วมันจะเป็นเหตุให้เกิดปัญญาได้ยังไงนะครับ ขออธิบายนิดนึงนะครับในช่วงในการปฏิบัติสมถะเนี่ยก็จะมีอยู่2ช่วงนะครับช่วงตั้งแต่การที่เริ่มบริกรรม นิมิตทั้งหลายกรรมนิมิตทั้งหลายเนี่ยนะครับช่วงหนึ่งจนกระทั่ง เริ่มจับเอาอาการของกรรมฐานก่อนจนกระทั่งถึงอุปจารสมาธิช่วงนี้ นะครับเขาบอกว่าคนจะสำเร็จได้ต้องเป็นคนมีอัปปนาโกศลสัปปายะโกศล สัปปายะโกศลเนี่ยก็คือฉลาดในสิ่งที่เป็นสัปปายะ ใช่ไหมก็ต้องพูดถึงความฉลาดถ้าคุณไม่ฉลาดยังไงก็ทำอุปจารสมาธิไม่เกิดขึ้นไม่ได้ ใช่ไหมครับฉลาดในสัปปายธรรมเนี่ยคือว่า ก็ต้องรู้ว่าไอ้เรือนที่เราอยู่เนี่ยมันเหมาะกับจริตของเราไหม ใช่ไหมครับเรามีจริตยังไงก็ต้องดูอัธยาศัยของเราด้วยว่าเหมาะไหม นะครับอย่างที่ท่านยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเป็นคนเจ้าโทสะเนี่ยไปอยู่เรือนเล็กๆมันก็ไม่ไหว นะครับอย่างนี้เป็นต้น ดูอาหารว่าเป็นสัปปายะไหม นะครับ อากาศเป็นสัปปายะไหมอย่างนี้ต้องดูทุกอย่างเลย นะครับอย่างนี้ก็ต้องมีความฉลาดต้องสังเกต นะครับและยิ่งไปกว่านั้นท่านบอกว่า ยิ่งไปกว่านั้นก็คือคนที่ได้อุปจารสมาธิแล้วเนี่ย จะให้สำเร็จ อัปปนาสมาธิเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยยิ่งใช้ปัญญามากกว่าเดิมอีกนะครับที่ท่านเรียกว่าอัปปนาโกศล ก็ต้องมีการพิจารณาถึง อุบายที่จะเป็นเหตุให้บรรลุอัปปนาว่า ถ้าเกิดเราปฏิบัติตั้งนานแล้วไม่บรรลุอัปปนาสักทีหนึ่งมันต้องขัดข้องเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ต้องมาพิจารณาถึงธรรม ที่ได้ชื่อว่าอัปปนาโกศลแล้วว่าไอ้ธรรมเหล่านี้มันบริบูรณ์ไหมอย่างท่านพูดถึงอินทรีย์ ว่าอินทรีย์สม่ำเสมอกันไหมใช่ไหมครับหรือพิจารณาถึงขันธ์ภายในว่าหรือขันธ์ภายนอกว่าขันธ์ภายในเรา เล็บยาวไปไหมผมยาวไปไหมอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการคนที่ต้องช่างสังเกตนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเราเจริญสมถะ มันก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาอยู่เรื่อยๆ ก็เป็นเหตุให้เราคุ้นเคยกับการใช้ปัญญานะครับแล้วยิ่งวิปัสสนาปัญญายิ่งไม่ต้องพูดถึงยังไงก็ต้องใช้ปัญญาใช่ไหมครับ อย่างที่ท่านพูดถึงว่า มี ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์เคยถามท่านอาจารย์ปานีว่าจริงๆอย่างข้อปฏิบัติ เจริญวิปัสสนามันมีตั้งหลายข้อเนี่ยโหมันเยอะ ไอ้15ข้อนี้ก็เยอะแล้วผมก็จำไม่ได้มันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเอาให้น้อยกว่านี้ได้ไหมก็บอกได้มีข้อเดียวเอง โยนิโสมนสิการ นะครับ อย่าลืมว่าการที่ปัญญาจะเกิดเนี่ยปัจจัยอย่างหนึ่งที่ท่านพูดถึงว่าโยนิโสมนสิการเนี่ยเป็นปัจจัยของปัญญานะครับอย่างคนเจริญวิปัสสนาเนี่ยต้องมีโยนิโสมนสิการตลอด อย่างเวลาจะเปลี่ยนอิริยาบถก็ต้องใส่ใจทุกข์ ใส่ใจเหตุของทุกข์ว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับแม้เวลาทรงอยู่ใน อาการนั้นๆ ก็ต้องใส่ใจอาการนั้นว่าตอนนี้เราควรจะใส่ใจอะไรก็ต้องมีโยนิโสมนสิการ ในอารมณ์นั้นๆใช่ไหมครับเวลาจะกินข้าว ก็ต้องใส่ใจเหตุเวลาจะอาบน้ำก็ต้องใส่ใจเหตุเราจะพบว่าในระหว่างปฏิบัติเนี่ยเราต้องทำโยนิโสมนสิการให้เกิดขึ้นอยู่เลยตลอดเวลาเลย นะครับนั่นก็คือเป็นการเจริญปัญญาไอ้ปัญญาจะเกิดไม่เกิดอีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่ามันเป็นเราสร้างเหตุให้เกิดปัญญา เพราะฉะนั้นด้วยความที่เราคุ้นเคยในกรรมฐานนั่นแหละเวลาเราออกนอกกรรมฐานมาเนี่ยโอกาส ที่กุศลเราจะเกิดปัญญามันก็มีตามเพราะเราเป็นคนที่ ทำโยนิโสมนสิการให้เกิดขึ้นได้เรื่อยๆ นะครับมันก็เป็นเหตุให้เกิดปัญญาได้ นะครับ นี่ก็อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ น่าจะอย่างสุดท้ายพอมั้ง อย่างหนึ่งเห็นที่ชัดก็คือ ปฏิสนธิด้วยเหตุสามนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า ต้องพูดถึงความต่างกันว่าไอ้ปฏิสนธิวิญญาณของเรานะครับ ที่มัน ถ้าจะแบ่งง่ายๆมันก็จะเป็นพวก ไม่ประกอบกับเหตุที่เรียกว่าอเหตุกะใช่ไหมครับ หรือประกอบด้วยเหตุสอง ทวิเหตุกะนะครับที่ประกอบด้วยเหตุสามคือติเหตุกะ ถ้าเราเป็นคน มีปฏิสนธิวิญญาณประกอบด้วยเหตุสาม คือติเหตุกะแล้วเนี่ยมันก็เป็นปัจจัย ให้เราเนี่ย เวลา ถึงโอกาสที่ปัญญาจะเกิดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ง่าย ซึ่งมันต่างจากสองคนที่เหลือ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้พูดถึงความสำคัญว่าเอ๊ะมันสำคัญตรงไหนแล้วว่าติเหตุกะมันต้องดีกว่าตวิเหตุกะหรืออเหตุกะใช่ไหมครับ อย่างก็พูดถึงไอ้ความปรากฏ อย่างคนที่เขาปฏิสนธิด้วยอเหตุกะเนี่ย ถ้าเป็นมนุษย์นะครับก็เป็นคนบ้าใบ้บอดหนวกเป็นคนที่เข้าถึงเหตุผลยากคือพูดยังไงก็ไม่เข้าใจ อย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่า ไอ้จิตใจที่เป็นปฏิสนธิเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยสำคัญ นะครับเพราะว่าดูอย่างอเหตุกะบุคคลสิเวลาคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยนะครับ หรือแม้พวกทวิเหตุกะบุคคลเนี่ย อาจจะว่าเวลาอธิบายความเนี่ยก็ต้องพูดกันยาวพอจะเข้าใจซึ่งต่างจากติเหตุกะบุคคลพูดนิดนึงเขาก็เข้าใจแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่า ไอ้ความที่เขาปฏิสนธิด้วยเหตุสามเนี่ยมันก็เป็นปัจจัย ให้เกิดปัญญาได้ง่ายนะครับ อย่างนี้
เรามีในที่นี้มีใครรู้ไหมครับว่า ท่านเกิดมาเนี่ยเป็นติเหตุกะบุคคลหรือว่าทวิเหตุกะบุคคล นะ เข้าใจเราจะไม่รู้นะฮะเข้าใจยาก เพราะอะไรเพราะว่า แหมเข้าใจยากเพราะว่า ถ้าเราไปบอกว่าเราเป็นทวิเหตุกะเราก็ประมาทตัวเองหรือเปล่าหรือเป็นอเหตุกะอย่างนี้นะฮะหรือว่าถ้าเราบอกว่าเราเป็นติเหตุกะเนี่ยเราคิดไปเองหรือเปล่านะฮะ พระจุลปันถกเราฟังมาเยอะแล้วเห็นไหมฮะ แค่คาถาบาทเดียวเนี่ยก็ยังฟังไม่เข้าใจคือฟังไม่ได้จำไม่ได้สักทีนะเนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ยท่านเป็นติเหตุกะบุคคลเพราะว่าท่านบรรลุ ธรรมเป็นพระอรหันต์ แถมมีฤทธิ์ พิเศษซะด้วยนะฮะคนเดียวทำเป็นพันคนอย่างนี้นะฮะ อันเนี้ยเราจะไม่รู้ตัวเราเองแต่ว่าท่านก็ต้องว่ากันตามนี้คือสภาวธรรมเป็นอย่างนี้ว่าคนที่เกิดมาแต่กำเนิดเนี่ยตั้งแต่กำเนิดมาเลยเนี่ยนะก็มีไหวพริบปฏิภาณมาด้วยอะไรเหล่านี้นะ แต่เราไม่รู้ตัวหรอกนะยังไงก็ตามเราก็ต้องพยายามหมั่นเรียนของเราไป <laughs> อันนี้ก็นอกเรื่องก็หน่อยหนึ่งนะ เชิญอาจารย์โบต่อนะ
พูดถึงเรื่องนี้นะครับก็คือมันลำบาก ถ้าเกิดจะดูว่าจะเป็นตีเหตุกับบุคคลไหมเนี่ยมันก็ดูผลปรากฏแล้ว อย่างสมัยนี้ถ้าพูดถึงอย่างคนที่จะสำเร็จอัปปนาได้ อย่างน้อยสุดเนี่ยปัจจัยอย่างหนึ่งก็คือต้องเป็นดีเหตุกับบุคคลผู้มีเหตุสามใช่ไหมครับหรือคนจะบรรลุมรรคผลเนี่ยก็ต้องเป็นติเหตุกบุคคล นะครับทีนี้อย่างธรรมดาทั่วไปเนี่ยว่าเราจะเป็นติเหตุกบุคคลหรือเปล่าเนี่ย เราก็ต้องสังเกตปกติคนชอบสังเกตคนอื่นไง ว่าเป็นคนที่ฉลาดในอุบายใช่ไหมครับเวลาวางแผนอะไรเนี่ยก็วางแผนได้แยบยล คือบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอย่างคนที่ทำกรรมชั่วใช่ไหมครับบางคนเขาก็ไอ้กรรมชั่วมันเป็นอกุศลนี่ มันก็ มีค่าเป็นอกุศลมันก็ไม่ประกอบกับปัญญาใช่ไหมครับแต่เราพบลักษณะหนึ่งว่าไอ้คนทำชั่วเนี่ยมันก็มีหลายประเภท คนที่วางอุบายได้แยบยลตำรวจจับไม่ได้อย่างเงี้ยไอ้คดีอย่างนี้ก็ปรากฏในโลกอยู่อย่างเงี้ยซึ่งมันก็ต่างจากโจรกระจอกใช่ไหมครับมันก็คิดอุบายอย่างนี้ไม่ได้ปล้นทีไรก็โดนจับทุกทีอย่างเงี้ยนะครับเราก็พบถึงความต่างกันไอ้ข้อที่ต่างกันคือปฏิสนธิเขาต่างกัน ทีนี้ก็อาจจะสงสัยว่าจริงๆเนี่ยปฏิสนธิเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยแม้จะ ประกอบด้วยคือเป็นปัจจัยที่เป็น ปฏิสนธิประกอบด้วยปัญญานะครับแต่ว่ามันก็เป็นปัจจัยที่ว่าเวลาเขาทำการงานไม่ว่าจะเป็นการงานที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย มันก็เป็นเหตุให้ว่าเขามีปัญญาคือ เป็นคนฉลาดอย่าว่าใช้มาจากคือมีคนฉลาดในอุบายทั้งหลายได้ง่าย นะครับ ถ้าพูดประกอบเดี๋ยวพูดผิดเพราะว่าอกุศลมันประกอบกับกุศลอยู่แล้ว ถ้าไม่มีอะไรสงสัยนะครับ ถัดมาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือสังขาร นะครับว่า เป็นสสังขาริกหรืออสังขาริกนะครับ ขออธิบายคำว่าสังขารก่อน สังขารในที่นี้นะพูดถึงก็คือความเพียรที่เป็นไปก่อนหน้า นะครับ คือเริ่มจุดเริ่มต้นก็คือว่าจริงๆเนี่ยการที่ เราจะทำการงานสักอย่างหนึ่งพอดีการงานนี้มันต้องใช้จิตที่เข้มแข็ง จึงจะสำเร็จงานนี้ได้นะครับพอดีแล้วงานเนี้ย จิตเนี้ยมันจะเข้มแข็งได้เนี่ยมันก็ โดยสภาวะสองอย่างก็คือเขาเข้มแข็งด้วยตัวเอง นะครับหรือ ต้องอาศัยการกระตุ้นชักชวนจึงจะเข้มแข็งได้นะครับ ไอ้ที่บอกว่าการกระตุ้นชักชวนเนี่ยอาจจะกระตุ้นชักชวนจาก มาจากตัวเองก็ได้หรือมาจากคนอื่นก็ได้ใช่ไหมครับ ไอ้การกระตุ้นชักชวนที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็ได้แก่สังขารที่ท่านแปลว่าความเพียรที่เป็นไปก่อนหน้า หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบุพประโยค นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าจะต้องอาศัยสังขารหรือไม่ต้องอาศัยสังขารเนี่ย ประเด็นแรกคือว่าเราอยู่ในภาวะที่ท้อถอย ใช่ไหมครับท้อแท้ในการรู้อารมณ์ไหม ต้องเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเราอยู่ในภาวะที่